สวัสดีครับ ผมครูมิกนะครับ
สวัสดีครับผมคุณนิกนะครับ by Tananon Badminton ครับผม
วันนี้เราจะมาแนะนำการตี basic แบดมินตันกันนะครับ
ลูกอะไรครับวันนี้
ลูกเซฟก่อนเลยครับ ลูกแรก
แล้วลูกเซฟมีความสำคัญยังไงครับ
อ้าวอย่างนี้ถ้าคุณนิกเวลาคุณนิกเซฟถ้าคุณนิกเซฟไม่ถึงหลังเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็เลือกได้เลยครับว่าจะตีอะไรกลับมาหาคุณนิก
โอ้โหเชื่อแล้วครับคุณมิกเมื่อกี้ตีไปไม่ถึงข้างหลังรู้เลยลูกกลับมาเป็นยังไง
เป็นไงครับเข้าหัวหรือเข้าตาครับเมื่อกี้
โด นตบหน้าเกือบไหมนะครับแล้วก็โดนตัดวิ่งเข้ามาเราไม่ทันเห็นเลยแล้วมีวิธีการที่
ครับ
แบบว่าแนะนำหน่อยได้ไหมว่าตียังไงให้ถึงข้างหลังเลยคราวนี้
ก็ เริ่มตั้งแต่การวางเท้านะครับเวลายืน ถ้าคนถนัดมือขวาให้เอาเท้าขวาอยู่ข้างหลัง เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าก่อนที่ไม้จะโดนลูกสะบัดข้อมือนิดนึงสะบัดข้อมือช่วยนิดนึงแล้วก็ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าเพื่อถ่ายน้ำหนักจากข้างหลังมาข้างหน้า
เราต้อง กำไม้แน่นไหมครับตอนเวลาเราตีแบบเนี้ย
ไม่จำเป็นครับผมก็ไม่ได้กำแน่นอะไร
เหรอครับไม่เวลาแบบจะกระทบลูกอย่างเงี้ยต้องตีแน่นไหมครับ
ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ
แล้ววันนี้เราก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนอะแล้วเดี๋ยววันหน้าเรามาทำ ลูกอื่นให้ดูดีกว่าว่ามีลูกตบหรืออาจจะเป็นลูกตัด หรืออาจจะเป็นลูกหยอด มีอีกหลายๆลูกเลยครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วลูกเซฟนี่มีความสำคัญยังไงครับคุณมิก ความสำคัญของลูกเซฟ
เตรียมพูดก่อนเลย
อ้าว